สวัสดีทุกคนครับวันนี้พามาดูบ้านหลังใหญ่เลยนะอยู่ที่พื้นที่ใช้สอยเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกัน200ตารางเมตรนะครับแต่ว่าในแบบอยู่ที่198ตารางเมตรงบประมาณเป็นงานเหมาครับอยู่ที่ 2.3 ล้านบาทวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าของบ้านด้วยครับผมอยู่ด้านข้างเราเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคไหมครับประทับใจกับผลงานของบ้านไหมครับ
ประทับใจมากๆเลยค่ะ ชอบ
สุดยอดนะอันนี้เป็นผลงานของอเจริญการช่างนะครับผมพามาดูเพื่อเป็นแนวทางอันนี้คือเจ้าของบ้านเขียนแบบเองไหมครับ
ค่ะ เขียนแบบเองค่ะ
เขียนแบบเองเดี๋ยวเข้ามาด้านนี้ก่อนครับแล้วสอบถามเจ้าของบ้านขออนุญาตแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ค่ะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฟางค่ะ เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับพิกัดอยู่ที่บ้านภูมิโพ
ค่ะ หมู่ที่ 9ตำบลดงค่ะ
ตำบล หมู่ที่9
ค่ะ หมู่ที่9ค่ะ
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับเห็นไหมครับเห็นนะหลายคนอิจฉาว่าอำเภอพื้นที่สังขะนี่แบบมีช่างที่ดีๆอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังเลยที่พามาดูแล้วก็แบบว่าเจ้าของนี่คือประทับใจเลยออกแบบเอง
ค่ะ ค่ะ ออกแบบเองค่ะ
แล้วก็ในขณะที่ทำไปสามารถเปลี่ยนแบบได้
เปลี่ยนแบบได้ค่ะ ก็
ช่างคุยง่ายเนาะ
ค่ะคุยง่ายค่ะ ช่างคุยง่าย แล้วก็คือปรึกษาช่างเนี่ยค่ะ ช่างก็ประมาณการอะไรมาให้ แล้วก็ให้เรามาตัดสินใจค่ะด้วยเรื่องของงบประมาณที่มันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ก็ว่าเราไหวไหมอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
หลังนี้อยู่ที่เท่าที่ผมเดินดูคร่าวๆอยู่ที่3ห้องนอน3 ห้องน้ำเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
1ห้องครัวแบบใหญ่ๆเลย
ค่ะ
แล้วก็พิเศษด้านข้างเรามาดูด้านข้างนี้ด้านนี้
<laughs> ค่ะ
มาดูด้านนอกก่อนครับด้านนอกก่อนจากด้านหน้าจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ประมาณ13เมตรแล้วก็จากด้านหน้าถึงด้านหลังอยู่ที่ประมาณ15เมตรนะครับพื้นที่อย่างที่บอกว่า ในแบบเขาที่เขียนไว้คือประมาณ198ตารางเมตรเนี่ยสิ่งที่ผมชอบเนี่ยเป็นแบบนี้เลย เราสามารถที่จะจัดกิจกรรมเวลาที่มีงานปีใหม่พี่ๆน้องๆมาโอเคมากสอบถามเจ้าของหน่อยมาด้านนี้นะครับเจ้าของทำไมถึงอยากได้แบบนี้ครับเนี่ย
ค่ะ
โล่งๆไปเลยเนี่ย
ก็เน้นพื้นที่ใช้สอยด้วยค่ะญาติเยอะ
โอ้ญาติเยอะ
<laughs> ค่ะญาติเยอะแล้วก็คือออกแบบให้สำหรับเหมือนการจัดกิจกรรมของครอบครัวอย่างนี้นะคะ ถ้าเรา ไปหยุดอยู่แต่ในบ้านนะคะ ก็เหมือนเนาะมันอุดอู้นะคะ ก็เลยทำระเบียงไว้ ข้างนอกค่ะ รับแขก
คนแก่บางครั้งท่านก็แบบอยู่โล่งๆแบบนี้นะเวลามามันก็จะเย็นสบายดี
ใช่ค่ะ ค่ะ ลมโกรกด้วยค่ะ
ลมสบายเลยด้านข้างตรงนี้แสดงว่าวางแผนจะทำเป็นโรงจอดรถใช่ไหมครับเนี่ย
ลมโกรกค่ะ ใช่ค่ะโรงจอดรถ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ครัวเปิดค่ะ
ครับเนี่ยครับจากด้านหน้าจากด้านหน้าถึงไปด้านหลังอยู่ที่ประมาณ15เมตรยาวๆใหญ่ๆกันเลยครับโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตพาไปดูภายในตัวบ้านกันครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
พามาดูกันครับยังไม่ได้ขึ้นบ้านครับเราพามาดูกันก่อนเลยพามาสัมภาษณ์เจ้าของด้วยนะครับช่างเป็นไงบ้างครับโอเคไหมฮะ
โอเคมากเลยค่ะ <laughs> ช่างใจดีค่ะ
โอเคเนาะเขาใช้ระยะเวลาในการสร้างนานไหมครับ
5 เดือนค่ะ
5 เดือนเองเหรอครับ
ค่ะ5 เดือนด้วยทีมงานที่ค่อนข้างเยอะค่ะ งานโครงสร้างกับทีมงานก็เข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บค่ะ
แสดงว่างานแต่ละช่วงเขาเป็นช่างต่างกันงานฝ้าก็ต่างหากงานไฟอะไรก็ต่างหาก
ค่ะ ค่ะงานก่อฉาบต่างหากค่ะ ช่างมีหลายชุดค่ะ ก็เลย ทำให้เรื่องของการระยะเวลาการสร้างบ้าน
มันเร็ว
เร็วค่ะเร็ว
อันนี้ด้านข้างอันนี้เป็นแบบโล่งๆใช่ไหม
ค่ะ
เรามาดูด้านในกันเลยนี่เป็นแบบนี้ข้างบนนี้เราเป็นคนเลือกเองหรือว่าช่างเป็นคนเลือกให้
เดิมทีก็ สีเหรอคะสีเราเลือกเองค่ะ
สีเลือก
แต่ในแบบนะคะไม่มีฝ้าระเนงนะคะ
อ๋อนี่เป็นฝ้าระแนง
ค่ะนี่เป็นฝ้าระเนงค่ะในแบบไม่มีก็เลยโทรหา ผู้รับจ้างหาพี่โอนนะคะว่าพี่โอนอยากได้ฝ้าระเนงพี่โอนก็เลยคำนวณมาให้ค่ะคำนวณมาให้ก็ถามว่าไหวไหมเท่านี้ไหวค่ะก็เลยทำเลยค่ะนี่
แสดงว่าแต่ก่อน
ถูกใจค่ะ
แสดงว่าแต่ก่อนนี้จะเป็นฝ้าเรียบ
ฝ้าเรียบค่ะใช่ค่ะฝ้าเรียบ
ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นฝ้าระแนง
ฝ้าระเนงค่ะ
มันก็จะดูมีมิติเพิ่มขึ้นเข้ามามันมีหลายแบบหลายลายขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกแบบไหนรวมกระทั่งในเรื่องของเนี่ยครับอันนี้เป็นกระเบื้องเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
หินกาบ
หินกาบนะครับมันแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาสีไหนแบบไหนนี่คือเจ้าของบ้านเป็นคนเลือกเอง
ค่ะเลือกเองค่ะ
เลือกเองแล้วก็สีแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน
ใช่ค่ะ
หน้าต่างเห็นไหมครับเป็นอันนี้เปิดได้ทุกบานนะที่ผม
เปิดได้ทุกบาน
แสดงว่าลมพัดเข้าออกได้สบายเลย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดบริเวณด้านนอกเนี่ยสมมติด้านนี้ อันนี้ห้องน้ำนี่คิดเองไหมครับว่าต้องอยู่ด้านนี้
คิดเองค่ะ
คิดเองเลย สมมติว่ามีปาร์ตี้มีกิจกรรมอะไรต่างๆ ขึ้นบ้านใหม่ สมมติว่าเราขึ้นบ้านใหม่ปัญหาคือเวลาแขกที่เข้ามานี่ก็จะเข้าไปในบ้านเนาะ
ค่ะ
แต่ คุณ
แต่บ้านหลังนี้ก็คือว่าออกแบบให้สำหรับเหมือนว่าสะดวกแขกด้วยนะคะ
แขกเข้ามาปุ๊บในห้องน้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะสมมติว่าเรานั่งทำกิจกรรมกันตรงนี้นะคะลานกว้างๆตรงนี้แล้วก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลยไม่ต้องเดินผ่านข้างในตัวบ้านนะคะ
ห้องน้ำเขาเห็นไหมในหรูหราที่อยากเห็นไหมครับโอเคมาก
ค่ะ
นะครับไม่ได้ต่างอะไรจากโรงแรมที่เราไปพักกันเลยนะเนี่ยหรูมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มีอาบน้ำด้วย
โอ้สุดยอดครับก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกกับโซนแห้ง นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสุขภัณฑ์อะไรต่างๆเข้าไปดูได้ครับนี่โอเคเลยนะครับ
ค่ะ
สุดยอดจริง สุขภัณฑ์เขาจะเป็นแบบนี้นะครับระยะเวลาในการสร้างก็คือ 5 เดือนเป็นงานเหมาครับ 2.3 ล้านบาท แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแบบ หรือว่าต้องการที่จะเพิ่มตรงนั้นตรงนี้ เจ้าของบ้านก็ต้องคุยกับช่างก่อน หลังจากนั้นช่างก็จะมีการประเมินราคาให้นะครับเนาะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาถามว่าเราโอเคไหมเราไหวไหมถ้าเกิดว่าเราโอเค
ค่ะ
ช่างก็จะดำเนินการให้หรือถ้าเกิดว่าเรา อยากจะได้ส่วนไหนเพิ่มเติมก็จะมีทีมงานของเขานั่นแหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกันครับสามห้องนอนสามห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนี้ตั้งแต่รีวิวบ้านมาห้องหลังนี้ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs> เราไปดูกัน ประตูเนี่ยเจ้าของบ้านเลือกอยากได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะประตูเลือกเองค่ะ
ประตูนี้เป็นไม้
แต่ประตูเนี่ยก็คือสั่งมาเองนะคะ
โอ้สั่งมาเองเลย
ค่ะ ช่างก็พี่โอนก็ตามใจค่ะแล้วแต่อย่างเงี้ย
แล้วแต่
ค่ะก็เลยสั่งมาเองค่ะ
บางบ้านเขาจะอาจจะเป็นประตูกระจกบานอลูมิเนียม แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์นี้
ค่ะ
นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสร้างบ้านตามใจผู้อยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อยากได้แบบไหนเขาก็จัดให้
ค่ะ
กระเบื้องข้างนอกกับข้างในเป็นลายเหมือนกัน
ลายจะแตกต่างกันนิดหนึ่งค่ะ
ต่างกันนิดเดียวเนาะ
ค่ะกระเบื้องก็เลือกเองได้ค่ะ
เข้ามาข้างในครับดูโล่งมากเลยครับนี่
ค่ะ
โล่งมากเลย ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกเล็กๆอย่างที่บอกว่าหน้าต่างจะเป็นบานกระทุ้งเปิดได้ทุกบานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือประมาณว่าไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์นะเปิดเพียงแค่หน้าต่างก็จะเย็นสบายแล้วครับ
ค่ะ
นี่ฝั่งนี้เปิดออกไปปุ๊บนี่แต่ก็จะมีพัดลมในการที่จะเสริมอยู่ เขาก็จะเดินปลั๊กไฟสำหรับรองรับในเรื่องของการติดทีวีจะเป็นแบบนี้ฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบไม่ได้มีซ่อนไฟอะไรต่างๆก็จะเป็น
ค่ะ
step แบบนี้เลยนะครับ
ออกแบบให้ลมโกรกเข้ามาได้อย่างนี้นะคะ
สุดท้ายและสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ที่เจ้าของบ้านว่าอยากจะได้แบบไหนนะครับ3ห้องนอนครับฝั่งนั้นจะมี2ห้องอันนั้นมาดูห้องแรกกันเลยครับ ด้านนี้อันนี้ติดแอร์พร้อมเรียบร้อยเลย
พร้อมเลยค่ะ
โอ้ เสร็จแล้ว นี่ครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่มีหน้าต่าง2ด้านครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นบานกระทุ้งออกไปเปิดหน้าต่างก็เย็นสบายแล้วนะครับติดแอร์เสร็จสับเรียบร้อย
ค่ะ
ห้องนอนห้องที่1ครับอยู่ที่ประมาณ 3.5 คูณ 3.5 เมตรเดี๋ยวเราไปดูห้องที่2ครับ ประตูเหมือนกันหมดเลยนะครับ
ค่ะประตูเหมือนกันหมด
ลายอันนี้เราเป็นคนเลือกเองไหมครับหรือว่าช่างเลือกให้
เลือกเองค่ะ
เลือกเอง
แม้กระทั่ง ลูกบิดนะคะก็เลือกเองค่ะ
อ๋อ
พี่โอนก็ตามใจค่ะ
สุดท้ายช่างก็จะมาถามเราก่อนห้องที่2ก็จะมีหน้าต่าง ฝั่งเดียวครับก็จะเป็นแบบนี้ ครับอันนี้เป็นห้องนอนห้องที่2นะครับแล้วก็ห้องที่3นี่จะใหญ่สุดเท่าที่ผมเดินดูนะ นี่ครับห้องนี้จะใหญ่ที่สุดเลยอยู่ที่4 คูณ 3.5 เมตรมั้งตามที่เห็น ติดแอร์ทุกห้องเลยนะครับเรียบร้อยแล้วพร้อมเข้าอยู่นะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบๆเป็นสีขาวเป็นฝ้าเรียบนะครับแล้วแต่เจ้าของบ้านเลย ตรงนี้ก็ยังคงกว้างอยู่นะเข้ามาในตัวบ้านก็ยังคงกว้างมาก
<laughs> ค่ะ
นะครับกว้างมากเลยเด็กเล่นสบายได้เลยนะครับ
ค่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำเจ้าของบ้านท่าน ไม่ได้ทำเป็นแบบห้องน้ำที่เริ่มมีแบบห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวแต่ว่าตรงนี้คือเขาทำออกมาด้านนอกแล้วก็เป็นแบบรวมแต่รวมก็จะมี2ห้องที่มันเหมือนกัน ทำไมถึงไม่ได้ต้องการที่จะเป็นห้องน้ำในตัวครับ
ก็หนึ่งคือกังวลนะคะว่าเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของกลิ่นหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วสองก็คือเป็น
อ๋อ
กติกาของบ้านนะคะว่าอยากให้ทุกคนออกมาเจอกันอย่างนี้นะคะ
อืม อ๋อจะได้ไม่ต้อง
ค่ะ ข้างนอกค่ะ ก็เลยแบบถ้าเกิดว่ามีห้องน้ำอะไรอยู่ในตัวก็ต่างคนก็
ไม่ออกมาเลย
จะอยู่แต่ข้างในห้องอย่างนี้นะคะ
<laughs> อ๋อ
อย่างน้อยก็พ่อแม่ลูกได้เจอกัน
ได้เจอกันบ้างอืม
ตอนเข้าห้องน้ำ ค่ะ เรื่องของสุขภัณฑ์เนี่ยพี่โอนก็คือตามใจนะคะ
อ๋อ
ให้เลือกได้เลยทุกอย่างค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นชักโครกเนี่ยค่ะซิงค์ล้างหน้าค่ะ
เราเป็นคนเลือกเอง
ค่ะเราเลือกเองค่ะ
เขาแถมฝักบัวกับเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยไหมครับหรือว่าเราต้องซื้อมาเอง
แถมค่ะแต่ว่าอันตัวเนี้ยคือฟังเลือกซื้อเองนะคะเพราะอยากได้สีดำค่ะ
อ๋อแถมให้ อ๋อแถมแต่ว่าเราเป็นคนไปเลือกเอง
ค่ะ
อืมโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
ไฮไลท์มันจะอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นห้องครัวนี่เห็นไหมประตูสไตล์ยุโรป <laughs> โอเคเรามาดูแล้วเห็นห้องครัวนี้ก็แบบจะตกใจสามารถสร้างเป็นห้องนอนได้2ห้องเลยนะเรามาดูกันครับ เห็นไหมอันนี้คือห้องครัวนะ ขนาดประมาณ4คูณนู่นเลยครับ10 กว่าเมตรเลยเห็นไหมครับทะลุไปแสดงว่าน่าจะรองรับเป็นห้องเก็บของได้ด้วย
ค่ะเป็นครัวเลยแหละค่ะเดี๋ยวห้องเก็บของจะทำด้านล่าง
เป็นครัว อ๋อ
ค่ะติดกับในโรงรถนะคะ
ไฟสไตล์สมัยใหม่ครับแล้วก็ห้องครัวก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับตามที่เห็น
ค่ะ
กระเบื้องก็แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านอยากจะเลือกเป็นสีอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ
จะแตกต่างกับภายในตัวบ้านเนาะเมื่อกี้กระเบื้อง
ค่ะ ให้แตกต่างนิดนึง
ซิง ล้าง
<laughs> ค่ะ
จานอันนี้เป็นแบบไฟฟ้าหรือว่าเป็นแบบเตาแก๊สครับ
อ๋อเป็นเตาแก๊สค่ะ
เป็นเตาแก๊สแสดงว่ามีถังแก๊สอยู่ด้านล่างเนาะ
ค่ะยังไม่ได้
แต่ยังไม่ได้ใส่นะครับ
ค่ะ
บ้านสมัยใหม่บางบ้านเขาจะเป็นแบบไฟฟ้าแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบเตาแก๊สแล้วก็จะมีเครื่องดูดควันด้วยนำรวมเครื่องดูดควันด้วยไหมครับหรือว่าต้องซื้อมาเพิ่มไหม
รวมค่ะ
รวมแล้ว
ค่ะเหมือนแบบโจรก็ให้มาแถมมาเลยนะคะ มันอยู่ในการสร้างบ้านเลยนะคะ
2.3 ล้าน
ค่ะก็จะ พวกตู้อันซิงค์ค่ะแต่มีที่ซื้อเพิ่มเติมก็เป็นลิ้นชักค่ะ
อ๋อลิ้นชักตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะแค่นั้นค่ะ
อันนี้เราซื้อเพิ่ม
ใช่แล้วค่ะ
เข้ามาแล้วให้ช่างติดตั้งให้คือถ้าเราอยากได้เพิ่มเนี่ยเราก็สามารถคุยกับทีมช่างได้ว่าเราต้องการเพิ่มในส่วนไหนช่างเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มอาจจะมีงบประมาณเพิ่มซึ่ง
ค่ะ
เราก็ต้องคุยกับผู้รับเหมานะที่สำคัญที่สุดคือเราสามารถคุยเปลี่ยนหน้างานคุยกันว่าเราจะเอาตรงไหนเพิ่มเติมคุยได้ตลอดเวลาเนาะ
ค่ะ คุยได้ตลอดเวลาค่ะแล้วก็คุยง่ายค่ะ
เป็นช่างที่โอเคที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นประตูที่ออกไปด้านนอกเนาะ
ออกไปด้านนอก
เป็น
ที่
ที่เราได้เห็นโล่งๆเมื่อกี้ครับ
ใช่ค่ะเออ เออ
ออกมาปุ๊บนี่เป็นแบบนี้
นี่ ค่ะ
เชื่อมต่อกันไปหมดเลยเห็นไหมครับ
เชื่อมเลยค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ โดยที่ไม่ต้องแบบเดินผ่านข้างในบ้านอย่างนี้นะคะข้างในห้องนอนค่ะก็ แขกก็เดินเข้าครัวได้เลยอย่างนี้นะคะเข้าห้องน้ำได้เลย อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของบ้านอาจจะไม่ค่อยสะอาดหรือเปล่า <laughs> อาจารย์ ก็เลยกลัวเขาเห็นความรก ค่ะแต่ออกแบบให้ บ้านหลังเนี้ย พื้นที่ใช้สอยนะคะได้ประโยชน์สูงสุดของตัวบ้านครัวที่ใหญ่ก็เพราะว่า เป็นคนชอบทำอาหาร ค่ะชอบทำอาหาร ก็เลยแบบออกแบบให้ใหญ่นิดนึงอย่างนี้นะคะ
ก็พามาดูเพื่อเป็นแนวทางครับวันนี้เห็นไหมครับหน้าต่างเขาเปิดได้ทุกบานนะลมก็จะพัดเข้าออกถ่ายเทได้สะดวกนะครับมันก็จะไม่จำเป็นต้องมาเปิดพัดลมเปิดอะไรให้มันเปลืองไฟนะครับก็พามาดูเพื่อเป็นแนวทางเราสามารถที่จะเอาไปปรับประยุกต์หรือบางครั้งเราจะเอาแบบนี้เลยก็ได้หรือถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนสีอะไรสามารถคุยกับทีมช่างได้วันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านคุณขวัญเป็นอย่างสูงที่ให้เราได้มาเยี่ยมชมนะอย่างน้อยๆบ้านที่เราได้เห็นก็จะเป็นแนวทางสำหรับหลายๆคนขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับเบอร์โทรช่างผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปนี้ครับอเจริญการช่างโอเคครับผมสวัสดีครับ